<laughs> Test เลย จะบอกว่า ลองเอามา test ดูก่อน เอ้ยแต่สะพานสารสินส่วนใหญ่จะมีแต่คนตกปลาทั้งนั้นเลย มีแต่คนตกปลาดู ว่า ตกปลาแบบตกจริงจังด้วยนะ เออไม้สติ๊กมันดีจริงด้วย ใช้ได้ใช้ได้ สวยมาก และเราก็มาถึงสะพานสารสิน อันเป็นที่รัก <laughs> นั่นไง ถึงจนได้ ว้าว นี่เป็นหนึ่งใน viewpoint ภูเก็ตนะครับเผื่อใครอยากจะมา มาได้ สวย จริงๆคือตอนขับรถผ่านทุกวัน ก็คิดว่ามันก็คงสวยนะแต่พอมาดูจริงๆก็สวยอยู่นะใช้ได้เลย มีคนถ่ายรูป เดี๋ยว เป็นไงดู ดูนี่ ว้าว ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่ง พังงา ไม่แน่ใจว่าตรงกลางนั้นเขา เปิดหรือเปล่า แต่ว่า <laughs> เหนื่อย เหนื่อยจริง Oh my god จริงๆช่วงประมาณสัก4 โมง 5 โมงนะน่ามา สวยอยู่ สวยเลย สวยวันนี้ แล้วนี้จะเป็นสะพาน ข้ามระหว่างภูเก็ตกับ พังงา สุดยอด โอเค ถ่ายรูปรถแล้ว แต่ไม่ได้รูปตัวเองเลย ไม่มีเพื่อนวันนี้มาคนเดียวเดียวๆโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล่ โอเค พอใจละ ออกไปซื้อน้ำสักแก้วดีกว่า โทษครับ ว้าว เฮ้ย ว่าแล้วก็วันนี้ไป กินเบียร์ดีกว่า <laughs> วันนี้ <coughs> เหมาะแก่การกินเบียร์ที่สุดแล้ว วันนี้มันวันศุกร์ปะ โห คนแน่นแน่เลยอ่ะ เฮ้ย มันจะมีคนแน่นอนดูแวว โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกัน น่าจะเพลินจิต ไปกินเบียร์สักสองสามเหยือกก่อนดีกว่า เอ้ย ไม่ดิ มีเหล้าอยู่ ไปกินเหล้าดีกว่า